สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศตรงนี้ครับ มวยไทยเกียรติเพชรบุกโกสปอร์ตโกโซเชียลถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน วันนี้คู่เปิดหัวการถ่ายทอดสดของเราจะเริ่มด้วยต้นกล้าพันธุ์ดีครับนี่คือยอดมวยแห่งอนาคต เป็นมวยร้อยปอนด์แบบปล่อยๆสบายๆเลยครับ มวยทางด้านมุมแดงคนนี้ยอดเหล็กเพชรโปรมวยไทยหัวหิน ชื่อเล่นว่าน้องตูนครับ เด็กชายวุฒิพงศ์ จิมพลีฉิมพาลี อายุสิบสี่ปี ชกมวยมาทั้งหมดประมาณยี่สิบสามครั้งแล้วครับ เป็นมวยทางด้านมุมแดงส่วนมุมน้ำเงิน ลูกหลานจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับชื่อเล่นว่าน้องนัทครับชื่อจริงณัฐพลสอนพรหม อายุสิบสองปีครับ ชกมวยมาประมาณยี่สิบสองครั้งก็พอๆกันแล้วครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ชนะอินทรีดำสิทธิ์ครูเก่งมาครับที่ระยองฟอร์มของพลายพยัคฆ์ส่วนยอดเหล็กเพชร ชนะคะแนนเพชรกาฬสินธุ์ที่หัวหินมาแล้วมาแพ้กุมารทองที่หัวหิน ก็นี่มีโอกาสได้เข้ามาชกที่เวทีมาตรฐานในเมืองกรุงเวทีมวยราชดำเนินแล้วครับ
ถือว่าเป็นต้นกล้าอนาคตไกลนะครับ ของสายศึกของเกียรติเพชร เปิดหัวกันด้วยต้นกล้ามวยไทยก่อนนะครับ ยังไม่เคยชกกันมาก่อน หลังจากจบอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ สนุกต่อเนื่องมันต่อเนื่องครับ ตอนนี้ถ่ายทอดสดไปหลากหลายช่องทางครับทั้งทีวีและก็โซเชียลมีเดีย
นี่คือเวทีที่มีความเป็นมาตรฐานที่สุดของประเทศไทยนะครับเป็นเวทีที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองไทย เวทีมวยราชดำเนินครับ เปิดหัวด้วยต้นกล้าพันธุ์ดี หลากหลายรูปแบบแล้วครับมวยไทยต้องเริ่มจากอย่างนี้แหละครับ อืมมา คู่นี้ก็ชกสองนาทีพักสองนาทีครับตามพรบกีฬามวย เปิดโอกาสให้เยาวชนต้นกล้าพันธุ์ดีครับ ได้มีโอกาสมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน โอ้เปิดหัวขึ้นมาเปิดเกมเดินลุยเลยครับพลายพยัคฆ์ ดูฮะถอยหลังไม่ได้เลยครับต่อย เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วเข้าไปตะครุบจับตีวงใน วงในนี่ยังตีกันไม่ได้ครับ
ครับได้ช่วงได้ยาวนะครับ นักชกมุมแดงครับ ยอดเหล็กเพชร เตะขาไปครับขวาโต้มาโอ้โหแข้งซ้ายสวยนะครับ พลายพยัคฆ์ครับ สายราคาไว้ครับทำให้เจ้ายอดเหล็กเพชรตีไม่ได้ครับทีมงานโปรมวยไทยหัวหินก็มากันเต็มอัตราเลยนะครับมากันเพียบครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับตามให้กำลังใจกันเยอะครับ
เอา ก็เป็นค่ายน้องใหม่ก็จริงครับ แต่มวยในสังกัดไม่เยอะต่อยหมัดหนึ่งสอง ต่อยเกมรับครับทางด้านมุมแดงยอดเหล็กเพชร ชื่อดีครับ ชื่อเหมือนมวยรุ่นพี่ที่โด่งดังครับ ยอดเหล็กเพชรแต่นี่เป็นยอดเหล็กเพชรรุ่นใหม่ต่อยหมัดหนึ่งสอง สูงยาวครับแต่มีหมัดด้วยฮะ
ก็ให้ชาวต่างชาติได้เห็นแล้วนะครับว่าเด็กไทยครับเริ่มชกมวยกันตั้งแต่เล็กๆแบบนี้ครับ ทำไมเก่งมาทำไมโตมาถึงได้เก่งและก็อาวุธจัดจ้านมากๆครับ นี่คือต้นกล้าพันธุ์ใหม่นะครับพักแป๊บเดียวครับ กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือศึกมวยไทย ครับ จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับดีเจพลอยฝนครับ วันนี้มาสร้างสีสันให้กับการแข่งขันครับ โดยการสนับสนุนของเครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดครับ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและก็บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ฝนซาฟ้าสว่างแล้วครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ เริ่มเบาบางเริ่มน้อยลงแล้วครับสนามมวยวงการมวยก็เริ่มเข้าสู่สภาวะที่จะเป็นปกติ วันนี้พี่น้องแฟนมวยชาวไทยก็พอสมควรแล้วครับและก็มีพี่น้องชาวต่างชาติก็เข้ามาชมกันหนาตาพอสมควรเลยทีเดียว คู่แรกผ่านไปแล้วครับยกหนึ่งต่อไปเป็นยกที่สองครับ ยอดเหล็กเพชรโปรมวยไทยหัวหิน จากหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับมุมแดงน้ำเงินนี่จากแกลงระยองครับพลายพยัคฆ์สอพระพลานารายณ์
ออกแข้งซ้ายครับ โดนหมัดขวา แม่พยายามบวกทันควันนะครับยอดเหล็กเพชรหมัดหนึ่งสองสามแล้วเตะขวาหลุดครับ แม่แต่ก็ยังหันมาถีบทำลายจังหวะของพลายพยัคฆ์ได้ทัน
ชกสองนาทีพักสองนาทีครับตามพรบกีฬามวย พยายามเน้นหมัดแล้วครับยอดเหล็กเพชร เดินเดินแล้วครับได้ใจเจาะข้างล่างแล้วขึ้นข้างบนสองครั้งซ้อน
หมัดหนึ่งสองครับพลายพยัคฆ์ เอาละครับเตะซ้ายครับ หมัดขวาของยอดเหล็กเพชรโดนแข้งซ้ายครับเอาเตะซ้ายดักเอาไว้ครับ เตะซ้ายครับพลายพยัคฆ์ คล้องคล้องแม่แกจับดีนะครับแต่ว่าโดนเข่าซ้ายของยอดเหล็กเพชรครับ
หัวใจใช้ได้ทั้งคู่ หัวใจนี่ผ่านแล้วครับ อืมเป็นมวยเล็กก็จริงแต่พยายามเปิดเกมครับ เพื่อให้ได้ใจพี่น้องทางบ้านและอีกหลายประเทศที่ชมอยู่ ทางโกโซเชียล gosport ครับ ติดตามชมกันแล้วครับทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆอย่างนี้ครับทุ่มครึ่งโดยประมาณเปิดเกมมาโอ้ต่อยแล้วเตะขวาครับยอดเหล็กเพชรต่อยขวา
อืมจะจะปลีเข้าไปหานะครับเจอศอกขวาครับ ถีบเอาไว้ครับ ยอดเหล็กเพชร ได้ช่วงได้ยาวนะครับโอ้เตะซ้ายมาครับแทงเข่าซ้ายสวยครับโอ้โหเข่านี้ครับ ของฝากจากระยองครับไม่ได้เอาผลไม้หรืออาหารทะเลมาฝากครับ แล้วก็หมัดขวาครับหน้าหงายไปเลยครับทางด้านของยอดเหล็กเพชร
ก็เรียกว่าดักจังหวะสองครับนานๆออกทีก็ได้เรียกได้รับเสียงเฮเลยครับต่อยหมัดหนึ่งสองต่อยอดเหล็กเพชรอุ้มข้างล่าง มวยสูงมวยยาวแต่เวลาจับในนี่มาจับใต้ปีกครับ ดูครับ พลายพยัคฆ์เอา เอาแล้วครับ อืมได้อรรถรสแล้วครับคู่ที่สอง ไอ้คู่แรกครับหมดยกที่สองครับ ผ่านไปแล้วครับสองยกคู่เปิดหัว เกียรติเพชรโบ gosport ครับ เรามีภาพช้าชมครับยอดเหล็กเพชรกางเกงสีแดงครับต่อยหมัดหมัดขวานี่ฮะ พยายามป้องแล้วนะครับ ดูฮะเกี่ยวแล้วเตะพับในโต้กลับนี่ขึ้นสองจังหวะซ้อนครับ พยายามสาวหมัดเลยครับยอดเหล็กเพชร เปิดเกมด้วยหมัดตลอด แต่ว่าพลายพยัคฆ์คอยเน้นคำใหญ่ๆครับ ปลายยกที่สองเมื่อกี้โดนดักแทงครับทางด้านยอดเหล็กเพชรต่อไปจะเป็นยกที่สามครับ
โอ้ถือว่าได้รับกำลังใจเยอะจริงๆนะครับ ทางด้านของ นักชกมุมน้ำเงินนะครับพลายพยัคฆ์อาแล้วครับลูกนี้เททิ้งไปก่อนครับ เนี่ยครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับมันก็มีวิธีชกให้ชนะครับ ใช่ว่ามวยตัวยาวตัวใหญ่จะชนะเสมอไปครับ อยู่ที่วิธีการชก
เดินบ้างครับนี่ฮะอ้าวแล้วครับเตะซ้าย เตะซ้ายพยายามจะจับและเสียบเข่า โอ้ได้ใจแล้วครับพลายพยัคฆ์เหมือนตัวจะเล็กกว่าแต่ว่าหัวใจไม่เล็กแล้วดูฮะเปิดเกมเดินครับนี่ต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้บวกเลยจับและเสียบเข่าเอาตีคืนยอดเหล็กเพชร กดและเสียบเข่าซ้ายตีเข่าขวายอดเหล็กเพชรตีเอาแล้วครับเอียงข้างเหมือนกันครับพลายพยัคฆ์
โอ้ในนี่ ต้องบอกว่าทางด้านของยอดเหล็กเพชรทำได้ดีเลยนะครับ อาศัยสรีระรูปร่างครับ ขยับเข้าไปครับพยายามต่อยครับต่อยขวาหักขาครับ ตีเข่าขวาครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรตีเข่าซ้ายครับ พลายพยัคฆ์ยังไงครับทำอะไรไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมา
คนละช็อตครับเกมอย่างนี้คนละช็อตครับ เป็นช่วงโอ้ยต่อยขวาครับหน้าหงายเงือบเลยยอดเหล็กเพชรแต่ว่าตีฮะกดเตะเสียบครับยอดเหล็กเพชรกระหน่ำตีฮะ ดูฮะจับแล้วออกข้างฮะออกข้างครับ
ก็ดูนอกกันในครับตอนนี้ครับ กรรมการแยกออกมานะครับ ลุยต่อครับ ลุยต่อครับตีเข่าซ้ายครับ ทำอะไรไม่ถนัดครับแยกมา
วงในนี่โดนอุ้มไปไหนไปด้วยเลยครับพลายพยัคฆ์เอามาแล้วครับพยายามจะสามารถแต่ว่าดูในครับ โอ้ ฮึดมาปลายๆก็ทำท่าแผ่วเหมือนกันครับยอดเหล็กเพชรแต่ว่าหัวใจครับก้าวเสียบเข้าไปเอา โอ้ เริ่ม น้ำมันในถังเริ่มกระชอกทั้งคู่แล้วฮะอยู่ที่หัวใจแล้วตอนนี้ครับหมดยกที่สาม
ดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับลูกนี้ครับแม่หักที่ล้มไปครับ ทางด้านของยอดเหล็กเพชร แทงซ้ายครับยอดเหล็กเพชรโดนหมัดขวาของพลายพยัคฆ์แล้วเตะซ้ายครับ จังหวะนี้พยายามเด้งตีสู้เข่าครับ แม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างโอ้โหกระโจนต่อยขวาครับ ต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับโอ้ยแต่หมัดขวานี่ไม่โดนนะ
จะปล่อยหมัดขวาเต็มเหนียวแล้วครับพลายพยัคฆ์ นี่ฮะ ต้นกล้าพันธุ์ดี ก็ต้องเสริมกระดูกตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้แหละครับ นี่บรรยากาศในสนามมวยราชดำเนินครับเวทีมวยมาตรฐานของประเทศไทย อยู่ถนนราชดำเนินครับ กรุงเทพมหานคร ผ่านไปแล้วครับสามยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่คู่เปิดหัวมวยไทยเกียรติเพชรบวก gosport มุมแดงยอดเหล็กเพชรน้ำเงินพลายพยัคฆ์ เริ่มแล้วครับยกที่สี่ เข้าไปจับเข้าไปคล้องเลยครับยอดเหล็กเพชร ได้เปรียบส่วนสูงจับในและตี เอากดกดคอมาได้ครับโอ้พลายพยัคฆ์ พยายามจะปิดเหลี่ยมปิดไม่ไปใช้แรงครับอย่างนี้ใช้แรง โอ้พยายามจับได้แล้วก็สวกเน้นเข่าครับ พลายพยัคฆ์นี่เน้นหมัด ยอดเหล็กเพชรนี่เน้นเข่า ได้คนละแบบดีคนละอย่าง ไล่ต่อครับ มายกสี่แล้วก็เต็มที่เลยครับเหยียบคันเร่ง เริ่มเริ่มหันรีหันขวางกันครับพลายพยัคฆ์เวลาโดนจับในดูฮะ นี่ฮะ ไม่ต้องขึ้นบนก็ตีฮะออกออกข้างหลังแล้วตีข้างหลังเลย
ครับ ไปหันหลังให้ด้วยนะครับพลายพยัคฆ์ จับครับ ตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวามาครับ และยกขวาบางครับแต่ว่าแม่พยายามตีซ้ายครับเอาตู้เข่าครับพลายพยัคฆ์โอ้ กรรมการแยกออกมา
สองนาทีฮะนักมวยก็ต้องเร่งเต็มที่ครับ ชกสองนาทีพักสองนาทีครับ เอาขวางคำไม่ให้คำครับพยายามจะเวียงครับพลายพยัคฆ์ เวียงไม่ไปเหมือนกันยกนี้เน้นที่วงในฮะโดยเฉพาะยอดเหล็กเพชรผลักออกไปแล้วสาดแข้งซ้ายเติมเข้าไปครับพลายพยัคฆ์
โอ้โหเตะซ้ายสวยมากนะครับ โอ้ซ้ายของพลายพยัคฆ์ครับแต่ว่ายอดเหล็กเพชรก็พยายามตีเข่าโต้ครับพลายพยัคฆ์เดินเข้าหาต่อครับ จับตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับ โอ้ไม่แน่นะครับแบบนี้ครับ นี่เป็นยกที่สี่ครับปลายปลายยกแล้ว
อยู่ที่เหลี่ยมโอ้ยต่อยขวาและจับในและตีครับพลายพยัคฆ์เอา มาคนละช็อตกันเลยทีเดียวครับจังหวะใครจังหวะมันแหละอย่างนี้
ขยับเข้าไปครับโอ้ยทิ้งทั้งไหล่ครับโอ้แทงเข่าขวาครับแทงได้น้ำหนักเลยครับ หมดยกครับหมดยก กลับมาดูภาพช้านะครับคุณผู้ชมครับ จังหวะยัดซ้ายของพลายพยัคฆ์นะครับ ยอดเหล็กเพชรกดแขนเอาไว้แล้วตีเข่าซ้ายครับ โอ้จังหวะฮุกซ้ายครับ แม่ก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันนะครับโอ้ลูกนี้หมัดขวาไม่ถึงนะครับแต่ว่าโดนดักเข่า ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับสองนาทีครับมาไวไปไวครับ
โอ้ออกสตาร์ทเอาเลยยอดเหล็กเพชรขยมก่อนครับเป็นฝ่ายขยมก่อนได้ลอยได้สูง แต่ว่าพลายพยัคฆ์นี่พยายามเสิร์ฟนำด้วยหมัด เกาะอีกแล้วครับยอดเหล็กเพชร เกาะแล้วหมุนออกข้างแต่ว่าขัดขวางเอาไว้ก่อนครับพลายพยัคฆ์จังหวะแรกจะสาวหมัด ถึงตัว
โอ้ตีเข่าขวาครับขวาโต้มาครับโอ้แทงขวาครับตีขวาโต้ครับพลายพยัคฆ์ เด้งตีขวาครับแม่ยอดเหล็กเพชรก็ตีซ้ายตีซ้ายโอ้ เสียบเข่ากันไฟแลบครับ
จัดได้ถูกคู่ฮะ ประกบได้ยอดเยี่ยมครับคู่นี้ทีมครับพลายพยัคฆ์ ออกมาคุมเกม จัดอุ้ยดักเตะซ้ายครับ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าวิ่งมาชนแข้งครับยอดเหล็กเพชร เอา มาอย่าหันหลังอย่าหันหลังครับ วิ่งเข้าใส่เลยโอ้ตีได้หนึ่งทีครับติดเชือกครับ
พยายามต่อนะครับพยายามต่อครับดัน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 โอ้ดันไม่ล้มครับ เอาละครับเดินต่อนะครับ ถีบถีบเอ้าหมุนบิดบิดล้มไม่ล้มเอาพลิกมา <laughs> โอ้ก็เด็กก็สู้เต็มที่ครับ อัดกระแทกหมัดซ้ายโอ้ซ้ายแล้วต่อยขวาครับโอ้หมัดกระเด็ดครับวันนี้ พลายพยัคฆ์ถีบซ้ายครับ อ้าวแล้วกระโจนเข่าขวา
เอา เอาเอาความพยายามครับ พยายามฮะทำท่าจะไขลานเหมือนกันครับ พลายพยัคฆ์สอพระพลานารายณ์ เป็นมวยเล็กก็จริงแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูแล้วครับ อนาคตมีแน่นอนครับ ทั้งคู่แล้วฮะเสริมแคลเซียมไปเรื่อยๆครับภาษามวยก็บอกว่าสร้างกระดูกไปเรื่อยๆ มากระโจนเข้าไปเลยครับ แต่ดูครับ จับแล้วตีไม่ได้ครับ ทำตัวอ่อนก็ได้ทำตัวแข็งก็ได้เลยครับทางด้านพลายพยัคฆ์กางเกงสีน้ำเงิน จบแล้วครับ สองนาทีพักสองนาทีครับมวยอายุไม่ถึงสิบห้าปีตามพรบกีฬามวยครับ เราดูกรรมการชูมือก่อนแล้วครับคู่เปิดหัววันนี้มวยไทยเกียรติเพชรโบโกสปอร์ต ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินครับ กรรมการชัยวัฒน์ศรีวัฒนาชี้ขาดบนเวที ดูคะแนนครับ ไปมุมน้ำเงินครับไปที่แกลงระยองพลายพยัคฆ์สอพระพลานารายเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
เล็กดีรถโตครับจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามคู่ที่สอง